สวัสดีครับผมมารุซามะครับวันนี้เราอยู่กับ lightsaber ยี่ห้อ HL นะผมอันนี้ผมขอเรียกว่าเป็นทรงดาบเคนันแล้วกันนะครับเพราะที่พอดีความที่ว่ามันมีความคล้ายอยู่บ้างนิดนึงครับถึงแม้ว่าจะแบบ เลียนแบบคล้ายๆแล้วกันครับมันต้องเรียกว่าเลียนแบบคล้ายๆดีกว่าอันตัวนี้เป็นตัวสีดำนะผมตัวนี้เป็น RGB Smooth Swing นะครับผมก็มีทั้งหมด 12 sound font 15 สีนะครับผมเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า option ของเจ้ายี่ห้อนี้เนี่ยยี่ห้อ HL Lightsaber ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคุณผู้ชมครับแล้วเรารับชมกันได้เลยครับผมนะลองเปิดก่อนเลยนะครับผม กดเปิดนะ ไฟขึ้นเสร็จแล้วนะครับเจ้าตัวยี่ห้อนี้นะครับเวลาที่เราจะเปิดไฟดาบนะจริงๆแล้วคือเราไม่ต้องกดปุ่มนะโดยการที่เราจะเปิดไฟดาบเนี่ยคือเราเหวี่ยงดาบมันออกไปครับจะคล้ายกับของยี่ห้อ Two Black Saber นะครับตัวนี้ตอนเหวี่ยงนะเดี๋ยวผมเหวี่ยงให้ดูนะครับ ไฟมันก็จะขึ้นทันทีนะคุณผู้ชมครับ มี smooth swing นะครับ เรียกง่ายๆว่าเสียงดีเลยทีเดียวนะครับผม เซ็นเซอร์ค่อนข้างไวนะครับคุณผู้ชมครับ ไหนดูที่กด blaster กด blaster นะครับตอนเวลาปัดกระสุนเนี่ยกด1ครั้งนะครับ ที่ปุ่มนะกดปุ่มนี้นะ โอ้คมอยู่นะเสียง ส่วนโหมด Battle Mode นะครับตอนเข้า Lock Up นั่นก็คือกดไฟกระพริบค้าง1ครั้งซึ่งส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้แหละหลายๆยี่ห้อจะคล้ายกันนะครับผม กดปุ๊บ ปล่อยBattle Mode กดออกก็คือกดปุ่มอีก1ครั้งนะครับ มันจะกลับเข้าสู่โหมดเดิมครับคราวนี้เนี่ยเวลาปิดไฟดาบครับเจ้ายี่ห้อนี้จะ ดีกว่าของยี่ห้อ Two Black Saber ตรงที่ว่ามันสามารถ ปิดด้วยการเซ็นเซอร์คือว่าตอนมันสะบัดครับคือสะบัดลงนั่นเองคุณผู้ชมครับผมแนะนำว่าให้เป็นตอนตั้งขึ้นนะเพราะว่าถ้าบางทีเนี่ยมันถอยหลังออกไปเนี่ยมันก็ถอยได้นะแต่บางทีมันเหวี่ยงไงผมแนะนำว่าตั้งขึ้นเนี่ยตอนปิดจะโอเคกว่าครับเดี๋ยวผมปิดดูนะ ปิดเลยเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับเป็นไงครับสมจริง ดีกว่าแบบหลายยี่ห้อเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่ก็ option เนี่ย เยอะนะครับ ขนาดแค่ตอนเปิดกับตอนแทงไปเนี่ยเห็นไหมถ้าแทงปุ๊บเปิดได้ทันทีถ้าปิด สะบัดเห็นไหมครับไฟปิดแล้วเรียบร้อยเรียกว่าแบบโอ้เปิดปิดง่ายกันเลยทีเดียวคราวนี้มาดู sound font กันดีกว่าครับว่า sound font เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมมาดูกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ผมเปลี่ยนก่อนนะโดยการเปลี่ยน sound font ก็คือกดปุ่มนะครับ กดปุ่มนี้นะครับผมกดรัวๆเลย2ครั้งบางหลายยี่ห้อเนี่ยส่วนมากจะเป็นการกดให้มันไฟกระพริบ2ครั้งถึงจะเปลี่ยน sound font นะครับแต่เจ้ายี่ห้อนี้เน้นกดรัวๆนะครับผมมันถึงจะเปลี่ยน sound font ให้คือแบบกดแบบง่ายๆเลยไม่ต้องรอไฟกระพริบอ่ะกดเลยเรากดเลยนะครับ คนกีวัตนะครับผมพอเหวี่ยงออกไปแล้ว พอมันเปลี่ยน sound font เสร็จตอนเหวี่ยงดาบออกไปเนี่ย ไฟที่เปิดขึ้นเนี่ยมันจะสุ่มเปิดนะครับผมลองเปิดดูว่าจะเป็นไฟอะไรนะครับ สีม่วงนะครับสีออกไม่ใช่สีม่วงนะครับขออภัยอาจจะเป็นสีชมพูมาเจนต้านะครับแต่พอดีกล้องอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม มี Flash on Crash นะครับ เสียงก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่ sound font นะครับ Lock up นะครับผม ปิดดาบปุ๊บ เปลี่ยน sound font ขออภัยครับขออภัยครับ
Skywalker.
เรย์ Skywalker นะครับหลายคนอาจจะไม่ได้อยากยินชื่อว่าเป็น Skywalker สักเท่าไหร่ไม่ค่อยอยากนับนะครับผู้ชมครับ เวียง เฮ้ยใช้ได้เลยหัวสีน้ำเงินนะครับ ตอนแทงมีเซ็นเซอร์นะครับ ใช้ได้นะ อันนี้ตีเบาๆเลยนะครับย้ำนะครับว่าถ้าเป็นบางยี่ห้อต้องตีหนักหน่อยมันถึงจะเข้านะ Flash on Crash ตรงนี้ตีนิดเดียวเข้าเลยเซ็นเซอร์ดีมากครับผม ดูแอบดู sound font นี่คล้ายกับบางยี่ห้ออยู่นะ sound font นี่ดูคล้ายบางยี่ห้ออยู่นะ sound font ใช้ได้แล้วผมผมจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะผมจะเปลี่ยน sound font ไปเรื่อยเพื่อให้ดูว่าตัวดาบยี่ห้อนี้เนี่ยมี sound font อะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
I am a Jedi, like my father before me.
Luke Skywalker อันนี้น่าจะตอนพูดใน EP 6 นะครับผมน่าถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับเอาเวียงไป เอ้ยใช้ได้เลย ปิดด้วยความที่ว่าเซ็นเซอร์มันไวนะบางทีเนี่ยด้วยความที่ว่าเวลาที่เราสะบัดออกไปเนี่ยบางทีอาจจะปิดมันได้นะเพราะว่าไอ้รุ่นพวกนี้เซ็นเซอร์มันไวมากเวลาแบบ ทิศทางที่เราเหวี่ยงไปเนี่ยบางทีมันเหวี่ยงเข้าแบบเหมือนแบบเหวี่ยงลงหรือว่าอะไรเงี้ยหรือเหวี่ยงเข้ากลับเข้าตัวเนี่ยมันก็จะปิดนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมลองใหม่ก่อน ใช้ดาบมา เบาๆก็เข้าแล้วถ้าเป็นบางยี่ห้อเป็นทูแบ็กนี่เป็นไง บางยี่ห้อนี่อาจจะตีเจ็บมือนะกว่ามันจะเข้าอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ปิดเปลี่ยน sound font
I am Bastila Shan.
อันนี้อยู่ใน Old Republic นะครับผมสารรัฐเก่านะถ้าใครเคยเล่นก็น่าจะรู้จักกันนะครับผม ดาบสีอะไรเนี่ย สีออก เขียว เขียวแบบเขียวน้ำเงินน่ะ เขียวมรกตแล้วกันครับไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมนะครับ ใช้ได้นะ ปิดเปลี่ยน sound font นะครับ ดาซีเดีย palpatine นะครับ ไม่เข้าเท่าไหร่นี่ <laughs> แลดูสุ่มมาผิดนะเนี่ยสุ่มมาสีน้ำเงินเฉยเลยนะคุณผู้ชมครับ เปลี่ยน sound font นะครับอุ้ยขอโทษครับ มันต้องแบบเซนเซอร์อาจจะตอนเวลามันเกี่ยวมันต้องแบบตั้งดีๆอ่ะถ้ามันตั้งไม่ดีมันก็จะนึกว่าแบบเราเหวี่ยงออกไปนะครับ มีเซเลอร์มูนด้วยโอ้ sound font ตัวนี้ส่วนมากมาเจอใน neopixel นะครับของบางยี่ห้อนะมีเซเลอร์มูนด้วยนะครับเหวี่ยงออกไป ได้เลยใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลยครับผมไม่แน่ใจว่า RGB Lightsaber ของค่ายอื่นเนี่ยไม่รู้ว่ามี sound font ตัวนี้ไหมนะครับแบบที่แบบให้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ตัวนี้เขามีมาให้เลยนะครับตัวนี้ <laughs> Battle Mode นะครับ Lock Up นะครับ ดูหวานแหววดูคิคุอโนเนะนะผู้ชมครับ ปิด อุ้ยขอไปครับ
Luke Skywalker.
Luke Skywalker อันนี้ไม่รู้ของค่ายไหนนะเสียงจะคล้ายบางค่ายอยู่นะครับ เวียง Lock Up เสียงไม่เหมือนกันนะ ปิด อันนี้น่าจะ Eternal หรือเปล่าครับน่าจะภาค Old Republic นะถ้าผมฟังผิดก็ขออภัยด้วยถ้าเกิด ใครมีข้อมูลก็แจ้งผมหน่อยนะครับบางทีผม ไม่ได้เล่นนะอย่างนี้ไม่รู้นะว่าข้อมูลใช่หรือเปล่าถูกหรือเปล่านะครับ ไฟแค่หน่อยสิ ผมว่ามันแลดูเสียงเหมือน Darksaber บางค่ายเลยผมไม่แน่ใจนะ ดูคล้ายๆของบางค่ายเลย ปิดนะครับ ไคโลเรนนะครับเบี่ยงดูซิว่าเป็นยังไง ไอ้แดงเลยเปิดมาโหใช้ได้เลยนี่ดีเลยครับ ปิดนะครับลาฟอนต์ถัดไป
I am no Jedi.
ashoka ทาโน่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เวียงดู <laughs> สีฟ้าสังงั้นนะครับแหมมันน่าจะล็อกไว้สีขาวนะ ผมปิดเอาสะบัดผิดนะเมื่อกี้มันปิดเลยนะครับ เอาใหม่นะครับ เป็นโหมด lock up ปิดนะครับ
Hello there.
obiwan คิโนบี obiwan ไม่ใช้ สีเขียวฟ้านะ
Missed me. Perhaps I've misjudged.
<laughs> มีเสียง obiwan ด้วยครับคุณผู้ชมครับ เพราะเอาบทไปเทอร์โบทมีด้วยแปลกดีเหมือนกันครับ
Perhaps I've misjudged. Perhaps I've misjudged the situation.
ไหนเมื่อกี้ผมเอาใหม่ผมขอลองกด buzzer ใหม่
Missed me.
อ๋อมีเสียงด้วยนะครับพอปรากฏประมาณสัก3 ครั้งไม่มีเสียง obiwan พูดด้วยนะครับแปลกดีเหมือนกันครับ ปิดนะครับผมเปลี่ยน sound font ครับ ก็กลับมา sound font เหมือนเดิมนะนี่ก็เป็นว่าครบแล้วนะครับกับ12 sound font นะผู้ชมครับ กลับมาเป็นสีเหลืองแล้ว อันนี้เนี่ยมาดูกันเรื่องนี้ดีกว่าครับผู้ชมครับมาดูเรื่องของตอนปรับเสียงกันบ้างครับผู้ชมครับอันนี้เนี่ยเวลาปรับเสียงเนี่ย คือมันปรับได้3หลักก็คือมี 100% แล้วก็มี 60% แล้วก็ 30% นะครับ ในตอนปรับเนี่ยครับ ทำการกดปุ่มนะครับกดปุ่มเร็วๆแค่3ครั้งมันจะเป็นการลดเสียงไปเรื่อยแล้วก็วนกลับไปเป็นเสียงที่ดังที่สุดนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ 1 2 3เห็นไหมครับจะมีเสียง sound font ของมันแล้วมันก็เสียงก็จะเบาลงเรื่อยๆนะครับ1 2 3เบาลงแล้วเห็นไหมครับผู้ชมครับ1 2 3นี่กลับมาดัง 100% แล้วนะครับผมส่วนการ mute เสียงไปเลยนะครับก็คือตอนเวลาเปิดไฟอยู่เนี่ยผมเบี่ยงก่อนนะครับ เวลาเปิดไฟนะก็คือให้กดปุ่มเนี้ย4ครั้งนะครับมันจะเป็นการ mute เสียงเลยเสียงดาบของมันนะครับ1 2 3 4
Mute.
mute เสร็จปุ๊บ ไม่มีเสียงแล้วนะครับแต่เจ้ายี่ห้อนี้เนี่ยแปลกมากเลยตรงที่ว่า มันแปลกตรงที่ว่า mute ไปแล้ว แต่เสียง blaster ของเจ้ายี่ห้อเนี่ยมันยังทำงานอยู่นะซึ่งผมก็งงว่าแปลกดีคือยี่ห้ออื่นเนี่ยคือผมเล่นมาเนี่ยหรือว่าทำลองเล่นมาเนี่ยคือ เสียงตอน mute ส่วนมากคือเสียง blaster ก็จะไม่มีอะไรเลยไม่ต้อง Flash on Crash นะแต่เจ้าตัวนี้เนี่ย Flash on Crash เนี่ยไม่มีก็จริงแต่เสียง blaster เนี่ยมี ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำไปเพื่ออะไรนะครับสงสัยอาจจะอยากแตกต่างจากยี่ห้ออื่นอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมในการกดปรับกลับไปเป็นมีเสียงเหมือนเดิมก็คือกด4ครั้งเหมือนเดิมครับ1 2 3 4อันนี้ก็กลับมาทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปิดไฟก่อนนะครับคราวนี้เนี่ยก็มาอยู่ที่การเปลี่ยนสีนะครับผมเปลี่ยนสีเนี่ยตอนเปลี่ยนสีเนี่ยผมเวียงดาวไปก่อน เปลี่ยนสีเนี่ยคือกดคลิก2ครั้งนะครับ1 2 มันก็จะบอก
Color switch.
color switch ให้อย่างเงี้ยเป็นการเปลี่ยนสีแค่ครั้งเดียวนะครับผม กดย้ำ2ครั้งเนี่ยเป็นการเปลี่ยนสีครั้งเดียวส่วนการกด3ครั้งเป็นการเปลี่ยนสีแบบไปเรื่อยนะครับ1 2 3อันนี้เป็นไล่ Infinite Shade นะครับ ไล่สีไปเรื่อยนะครับผม ในหลายๆยี่ห้อที่เราได้เห็นออกไปแล้วในรีวิวครั้งก่อนๆของบางยี่ห้อเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนสีแบบนี้ถูกไหมครับ ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะเจ้าตัวนี้ทำได้เหมือนกันใช้ได้เลยเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ชอบสีไหนก็ค่อยกดเลือกอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ ไล่ไปเรื่อยเนาะ อันนี้ผมเลือกสีแล้วนะอันนี้ส่วนการกด flame mode นะครับคือกด3ครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับผม1 2 3ขออภัยครับ อ๋อ1 2 3กดรอบแรกอาจจะเป็น Infinite ขออภัยนะเป็น Infinite ตอนเวลาเลือกสีนะครับส่วนกดอีกครั้งหนึ่ง3รอบเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนสีแบบเร็วนะครับผม เปลี่ยนไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมลองกดอีกครั้งหนึ่งดูที่ว่ามันจะเป็น flame mode หรือเปล่านะครับ ผมกดเลยก่อน1 2 3เป็น flame mode มันจะไล่โหมดไปงี้ไปเรื่อยคือเป็นไล่เป็น Infinite ไล่เฉดสีก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนสีแบบเร็วแล้วก็เป็น flame mode ครับเจ้า flame mode ตัวนี้เนี่ยจะมีแค่สีแดงอย่างเดียวนะผู้ชมครับพอเรากดยกเลิกออกจาก flame mode ก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับกดปุ่ม มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วผู้ชมครับ เป็นไงบ้างครับผู้ชมครับกับดาบยี่ห้อ HL Lightsaber นะผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นตัว RGB Smooth Swing ก็เป็นไงบ้างครับเรียกไงว่าดูดีกันเลยทีเดียวเสียงเสริงเนี่ยก็คมชัดนะครับผมแล้วก็มีเสียง sound font ที่ คล้ายกับในหนังดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ ถึงแม้ว่าทรงดาบอาจจะไม่ใช่ทรงดาบที่ คล้ายเคนันนะครับผมอาจจะแค่เลียนแบบคล้ายๆเฉยๆนะคุณผู้ชมครับ แต่ผมว่าเอาเป็นว่ามันก็ใช้ได้เลยนะ ถือว่าราคาเนี่ยก็ไม่แพงมากครับผู้ชมครับไอ้ว่าถ้าใครสนใจเองก็ติดต่อมารุสมะมาได้ที่เพจของ Marusama28 ได้เลยนะคุณผู้ชมครับ วันนี้มารุสมะเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ